สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฉพิรุธตำรวจ ทุกคนต้องรู้ พี่ชายแตงโมพูดหมดแล้ว พิรุธตำรวจคดีแตงโม ทุกคนต้องได้รู้ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ทนายตั้มเปิดตัวบุคคลสำคัญคดีแตงโม ซึ่งก็คือนายดายศเดชจบ พี่ชายแตงโม ขอออกมาทวงความเป็นธรรมให้กับน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายทนายตั้มได้บอกว่าพี่ชายแตงโมเห็นพิรุธการทำงานของเจ้าหน้าที่หลายอย่างที่ทุกคนต้องได้รู้ โดยทนายตั้มโพสต์เปิดตัวพี่ชายแตงโมจะเข้ามาร่วมตามหาความจริงในคดีของน้องสาว ระบุถึงแม้แม่น้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวแล้ว แต่วันนี้พี่ดายศซึ่งเป็นพี่ชายของแตงโมและเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งทนไม่ไหว ขอร่วมตามหาความจริงกับผม เพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาวพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา ผมกับพี่ดายศจะเข้าไปพบตำรวจ เพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี และขอให้สอบสวนประเด็นที่ยังสงสัยอยู่ พี่ดายศบอกกับผมว่า ผมไม่สนใจเรื่องเงิน ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย เราจะสู้ไปด้วยกัน แล้ว เอฟ ซี ของน้องแตงโม พร้อมจะสู้ไปกับพวกเราไหมครับ หยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์ แล้วกลับมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโมจากนั้นทนายตั้มได้โพสต์อีกว่าพี่ชายแตงโมเห็นพิรุธการทำงานของเจ้าหน้าที่หลายอย่าง ซึ่งได้เล่าให้ทนายตั้มฟังแล้ว อยากจะบอกว่าพี่ชายแตงโมเจอพิรุธการทำงานของเจ้าหน้าที่หลายอย่าง ทุกคนต้องได้รู้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ